บทนำเส้นทางแห่งความแข็งแกร่ง ภายใต้แสงสุดท้ายของวันที่สาดส่องลงมายังโรงฝึกที่แสนจะเก่าแห่งหนึ่ง เผยให้เห็นภาพของหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังฝึกซ้อมดาบอยู่อย่างมุ่งมั่น หากแต่โรงฝึกอันกว้างใหญ่แห่งนี้กลับมีเพียงเธอคนเดียวที่ใช้งานอยู่ ฟึบ ฟึบ เสียงดาบฟาดฟันผ่านอากาศดังออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าของเสียงเหล่านั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหญิงสาวที่อยู่เพียงคนเดียวในโรงฝึกที่ไร้ซึ่งคนอื่นๆ นอกจากเธอแล้วก็มีเพียงคนในครอบครัวเท่านั้นที่ยังเข้ามาใช้เป็นบางครั้งบางคราว หากแต่มีเพียงเธอคนเดียวที่เข้ามาทุกๆวันไม่มีขาด สำหรับวันนี้ก็ยังเป็นเช่นวันก่อนๆ เธอยังคงฟาดฟันดาบไม้ภายในมือด้วยกระบวนท่าต่างๆที่เป็นวิชาของสำนัก และเป็นวิชาที่เธอฝึกมาตั้งแต่ยังเด็ก จนบัดนี้เรียกได้ว่าชำนาญแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วกระบวนท่าของเธอยังไม่อาจเรียกได้ว่าสมบูรณ์ มันยังขาดอะไรบางอย่างที่เธอไม่รู้ และเธอกลับรู้อย่างหนึ่งว่า วันใดที่เธอรู้สิ่งที่ขาดหายไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มกระบวนท่าของเธออย่างแน่นอน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ยังดูเหมือนหุ่นยนต์รำดาบ น้ำเสียงที่เจือความขบขันดังออกมาจากทางด้านหลัง ทำเอากระบวนท่าที่หญิงสาวกำลังร่ายรำอยู่ถึงกับสะดุดกึกเลยทีเดียว ถึงเธอจะไม่ได้หันหลังกลับไปมองก็รู้ดีว่าเป็นเสียงของใคร เพราะยังไงในบ้านหลังนี้ก็มีเพียงพี่ชายของเธอเท่านั้นที่ชอบล้อเลียนเธอแบบนี้ เพราะงั้นสิ่งที่เธอส่งกลับไปให้ไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากแววตาเขียวปาดที่มองด้วยความไม่พอใจที่โดนเปรียบเทียบแบบนี้ หากแต่แววตาที่เธอส่งไปนั้นกลับไปช่วยสร้างเสียงหัวเราะให้ดังออกมามากเข้าไปอีกหลายเท่าเลยทีเดียว พี่เค เธอถึงกับโกรธจนพูดออกมาได้เพียงแค่ชื่อของพี่ชายเท่านั้น และไม่อาจจะพูดอะไรออกมาได้อีก ใช่ เธอรู้ดีว่าตัวเองนั้นพยายามเท่าไหร่ก็สู้พี่ชายทั้งสองไม่ได้ แต่โดยเฉพาะกับพี่เคเท่านั้นที่เธอไม่อาจจะแพ้ ไม่เอาน่าเค อย่าไปแกล้งไม้แบบนั้นสิ ผ่านไปเพียงชั่วครู่พี่ชายคนโตของเธอก็เดินมาพร้อมๆกับคำตำหนิพี่ชายคนรองของเธอ แต่มันก็ทำได้เพียงหยุดเสียงหัวเราะของพี่เคเท่านั้น ไม่เอาน่าเร นายก็ดูสิยายนี่รำดาบยังกับหุ่นยนต์เลย หลังจากแซวอีกรอบก็ไม่วายทำท่าทางประกอบ ซึ่งทำเอาเธอนั้นโมโหจนหน้าดำหน้าแดงไปเลยทีเดียว ส่วนพี่เรนั้นถึงจะไม่ได้หัวเราะกับท่าทางของเค แต่ก็ระบายยิ้มออกมาน้อยๆ แต่เพียงชั่วครู่ที่เธอหันไปเห็น พี่เรก็รีบเก็บยิ้มและเปลี่ยนเป็นสีหน้าเคร่งขรึมทันที เพราะกลัวว่าถ้าเล่นมากไปกว่านี้อาจจะไม่จบง่ายๆ พี่ชายทั้งสองของเธอคนโตอายุ 21 ปี ชื่อเร เป็นคนที่จิตใจดีกับเธอเสมอ เวลาที่เธอโดนพี่เคแกล้ง พี่เรก็จะเข้ามาช่วยเธอเสียทุกครั้ง ส่วนพี่คนรองคือพี่เค อายุ 20 ปี ห่างจากพี่เรเพียงปีเดียว มีนิสัยชอบแกล้งแต่เธอ ซึ่งเรื่องนี้เธอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องฝีมือดาบแล้วก็พี่เคฝีมือดีที่สุด จะเป็นรองก็แค่พ่อของพวกเธอเท่านั้น หลังจากจบเรื่องแล้วพี่ชายทั้งสองก็เริ่มเข้ามาในโรงฝึกและแยกย้ายไปหยิบจับดาบไม้ขนาดต่างๆ ที่ประดับอยู่ในโรงฝึกราวกับกำลังหาอาวุธที่พอมือ เพื่อใช้ฝึกซ้อมหรืออะไรประมาณนั้น ส่วนเธอนั้นหลังจากเห็นพี่ๆของเธอหันไปสนใจกับดาบไม้แล้ว เธอก็กลับมาฝึกฝนของตัวเองต่อไม่คิดที่จะสนใจพี่ๆของเธออีก ตัดไปทางด้านของเคและเรที่แกล้งเดินหาอาวุธมาใช้ซ้อมมือ ทั้งๆที่จริงแล้วพวกเขาทั้งสองมีอาวุธที่เหมาะมือที่ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ที่พวกเขาแกล้งทำแบบนี้ก็เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เคนายเกือบจะทำเสียเรื่องแล้วเห็นไหม เสียงของเรดังออกมาเบาๆ แต่แฝงเอาไว้ซึ่งคำตำหนิ หากแต่คนโดนดุกลับหัวเราะแห้งๆออกมา และแอบมองแม่น้องสาวตัวดีครู่หนึ่งและหันกลับมาเข้าเรื่องทันที เพราะกลัวว่าถ้าช้าเกินไปจะเป็นพิรุธ เอาน่าเรื่องนั้นไว้ค่อยดุทีหลังสิ ตอนนี้เรามาสู้กันแบบสุดฝีมือให้ยายนั่นสงสัยก่อนดีกว่า จากนั้นค่อยทำเรื่องอื่นต่อ สิ้นเสียงของเคเรก็พยักหน้าให้เบาๆ และแยกย้ายกันไปหยิบเอาอาวุธประจำกายที่ตนเองถนัดจากชั้นวางดาบทันที ดาบของเคนั้นเป็นดาบไม้สั่งทำพิเศษที่มีความยาวประมาณ 2 เมตร มีด้ามจับยาวเกือบ 30 เซนติเมตร ส่วนเรนั้นหยิบเอาดาบไม้แบบพิเศษเช่นกัน ซึ่งเป็นดาบยักษ์ที่มีใบดาบกว้างกว่า 50 เซนติเมตร และยาวเกือบๆ 2 เมตรเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะตระกูลของพวกเขาเป็นผู้ฝึกวิชาที่ใช้อาวุธประเภทดาบเป็นหลัก เพราะงั้นในบ้านเลยมีพวกอาวุธโบราณประเภทดาบเก็บอยู่หลายสิบชนิด ซึ่งของพวกนี้ล้วนแต่เป็นต้นแบบของดาบไม้ที่แปลกประหลาดพวกนี้ทั้งสิ้น เสร็จสิ้นการเลือกอาวุธชายทั้งสองก็หันมามองกันแล้วพยักหน้าให้กันครั้งหนึ่ง จากนั้นเคก็ยกดาบขึ้นชี้มาทางเรที่เป็นพี่ชายทันที เอาละเรวันนี้เล่นให้เต็มที่หน่อยก็แล้วกัน หากเป็นคนอื่นอาจจะประหลาดใจเล็กน้อยว่าทำไมเคที่เป็นน้องถึงได้เรียกเรที่เป็นพี่ชายห้วนๆแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้เธอเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่เธอรู้ดีว่าพี่ทั้งสองสนิทกันมาก และคิดไปเองว่าเพราะเหตุนี้เลยไม่ได้เรียกพี่เรียกน้อง ทันทีที่ทั้งสองเริ่มประมือกัน การซ้อมของเธอก็หยุดลงทันที ถึงเธอจะไม่ได้คิดจะหยุดเองก็ตามที แต่ความรู้สึกลึกๆมันบอกให้หยุด และสั่งให้จับตามองการต่อสู้ของทั้งสองคนอย่าให้พลาดสายตา การประทะกันของดาบสองเล่มนั้นสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเธอราวกับการประลองเบื้องหน้านั้นเป็นการต่อสู้ที่เดิมพันกันด้วยชีวิต ส่วนดาบที่ใช้ฟาดฟันกันนั้นราวกับไม่ใช่ดาบไม้ กระนั้นการฟันแต่ละครั้งล้วนแต่เฉียบคมและรวดเร็ว จนบางครั้งเส้นผมที่โดนปลายดาบฟันใส่ถึงกับขาดออกไปปอยหนึ่งเลยทีเดียว ฝีมือระดับพี่ชายทั้งสองของเธอนั้นเรียกได้ว่าเก่งราวกับปีศาจเลยทีเดียว การประลองของทั้งคู่นั้นดูเหมือนจะหลุดพ้นออกไปจากการประลองจนกลายเป็นการต่อสู้จริงไปเสียแล้ว หลังจากที่พี่เรได้รับบาดแผลแรกหลังจากหลบดาบของพี่เคที่ฟันเข้าไปไม่ทันจนเป็นผลให้แก้มของเรนั้นมีเลือดไหลออกมาเล็กน้อย เป็นผลมาจากแรงลมที่กรีดใส่จนเลือดออก ทันทีที่เลือดไหลออกมาแทนที่พี่ๆทั้งสองของเธอจะหยุดสู้กันก็ไม่หยุด แถมยังพุ่งเข้าหากันพร้อมกับฟาดดาบใส่กันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มด้วยความสนุกราวกับช่วงเวลานี้ คนทั้งสองได้ลืมเรื่องที่คิดเอาไว้ในตอนแรกไปเรียบร้อยแล้ว ในใจของสองหนุ่มนั้นกำลังสนุกจนลืมไปว่าพวกเขานั้นกำลังแกล้งยั่วให้น้องสาวสงสัยเรื่องฝีมือที่พัฒนาด้วยความเร็วสูงของเขาทั้งสองคน หากแต่เวลานี้คนทั้งสองดันลืมไปเสียแล้วว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่จนเป็นผลให้การประลองเล่นๆนั้นกลายเป็นการต่อสู้แบบสุดชีวิตแทน เอาอีกแล้วเจ้าลูกสองคนนี้เล่นการแรงๆแบบนี้อยู่เรื่อยเลย นี่มันลืมไปแล้วหรือไงว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ภายในเกม เฮ้ย ในขณะที่ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเธอกำลังจ้องมองการต่อสู้ของทั้งสองคนอย่างไม่วางตา ก็มีมือมาวางลงบนไหล่ของเธอเบาๆพร้อมกับคำพูดประโยคนึงที่ดังออกมาจนเป็นผลให้การต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นหยุดลงทันที ผู้ที่มาใหม่นั้นไม่ใช่ใครอื่น พ่อของเธอนั่นเอง และที่พ่อของเธอมาที่นี่เพราะอะไรนั้นก็ไม่ทราบเช่นกัน แต่ถ้าเป็นพี่ทั้งสองคนของเธออาจจะรู้ก็ได้ แต่เพราะคำพูดประโยคนี้เองที่ทำให้เธอได้เข้าไปในโลกใหม่ที่เธอไม่รู้จัก จากคำว่าเกมเพียงคำเดียวเท่านั้นที่ทำให้คิ้วอันเรียวบางของเธอต้องขมวดเข้าหากัน แทบจะผูกกันเป็นโบ เนื่องจากเธอไม่เข้าใจว่าพ่อของเธอหมายความว่าอย่างไร แต่ในใจลึกๆของเธอมันบอกให้เธอรู้ว่า เรื่องนี้ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับฝีมือที่พัฒนาไปเร็วผิดปกติของพี่ชายทั้งสองคนของเธอเป็นแน่ แต่ถึงเธอจะออกปากถามไป พี่ชายของเธอก็ไม่น่าจะบอกอะไรเป็นแน่ เพราะพี่เคชอบแกล้ง ส่วนพี่เรบางครั้งก็ตามใจพี่เค ส่วนพ่อยิ่งแล้วใหญ่ พ่อเธอนั้นมักจะบอกแบบกำกวมให้เธอกลับไปคิดเอาเองเสียทุกครั้งไป แต่ครั้งนี้เท่านั้นที่เธอต้องออกปากถาม เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ฝีมือของเธอพัฒนาขึ้นไปก็เป็นได้ พ่อคะที่พ่อพูดเมื่อครู่นี้หมายความว่ายังไงงั้นหรือ ที่ว่าในเกมอะไรนั่นน่ะ ทันทีที่เธอถามออกไปรอยยิ้มประหลาดก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเคทันที หากแต่เพียงพริบตาต่อมามันกลับเป็นใบหน้าที่เรียบเฉยเช่นเดิม ทว่าสำหรับคนเป็นพ่อแล้ว ย่อมเห็นความผิดปกติของลูกชายทั้งสองคน และคำถามของลูกสาวเองก็เป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้เขารู้ว่าลูกชายทั้งสองคนวางแผนอะไรเอาไว้ และแผนการนี้ก็มีผลดีต่อลูกสาวของเขาแค่ไหนเขาก็รู้ ดังนั้นทันทีที่คนเป็นพ่อรู้ก็เริ่มผสมโรงทันที โดยไม่ต้องรอให้ลูกชายทั้งสองบอกแต่อย่างใด แล้วทำไมลูกไม่ลองไปถามพวกพี่ๆเองล่ะ และนั่นก็คือการส่งลูกไปยังลูกชายของตนทันที เนื่องจากเขาไม่ได้วางแผนกับพวกลูกชาย เลยกลัวว่าจะตอบไม่ตรงกัน เลยส่งกลับไปจะเป็นการช่วยได้มากกว่า และอีกอย่างคือการตัดเรื่องให้จบด้วยการเดินจากไปเสียดื้อๆ ปล่อยให้ลูกสาวของเขายืนงงเป็นไก่ตาแตก เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องไปถามพวกพี่ๆ ทั้งๆที่พ่อของเธอก็น่าจะตอบได้อยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรความอยากรู้มันก็ชนะ เธอเลยไม่รอช้ารีบออกปากถามออกไปทันทีว่าเรื่องอะไรกัน คนเป็นพี่พอโดนคนเป็นพ่อส่งลูกกลับมาก็รีบรับทันที หากแต่ถ้ารีบตอบจนเกินไปอาจจะเป็นการผิดสังเกต เลยแกล้งนิ่งไปชั่วครู่ จากนั้นเรจึงเป็นคนตอบให้ เพราะเคยังคิดหาทางออกดีๆไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก พอดีพวกพี่เล่นเกมที่ใช้พวกวิชาดาบต่อสู้กันได้อยู่ไง เลยลืมไปว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเกม เพราะปกติพวกพี่จะซ้อมมือกันภายในเกมแบบตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะสิ จากคำอธิบายที่เธอได้รับนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เธอเข้าใจได้อยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมถึงได้ลืมตัวกันได้แบบนี้ ทั้งๆที่แค่เล่นเกมก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ ถึงแม้พวกพี่ของเธอจะติดเกมกันมากก็ตามที แต่มันก็แค่เกมไม่น่าจะทำให้คนลืมตัว จนถึงกับคิดฆ่าฟันกันจริงๆแบบนี้เลยนี่นา ในขณะที่เธอกำลังคิดอยู่นั้น เคและเรก็ลอบยิ้มให้กันและกันเล็กน้อย เพราะน้องสาวของพวกเขากำลังตกลงสู่กับดักที่พวกเขาวางเอาไว้แล้ว และถ้ามันสำเร็จน้องสาวของเขาก็จะต้องเริ่มสนใจ จากนั้นก็ทดลองเข้าไปเล่นดูเป็นแน่ แค่คิดแบบนั้นได้เคก็หลุดหัวเราะออกมาเบาๆอย่างชอบใจ ทว่าเสียงหัวเราะของเคดันไปปลุกให้น้องสาวของตนได้สติขึ้นมาเสียได้ เลยกลายเป็นว่าเรื่องที่หวังเอาไว้เลยไม่สำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากเธอโดนเสียงหัวเราะของเคดังขึ้นมาขัดจังหวะ เลยทำให้ความคิดที่กำลังดำเนินอยู่ถึงกับหยุดชะงักด้วยความประหลาดใจ ว่าพี่ของเธอนั้นหัวเราะอะไร แต่พอหยุดคิดและเงยหน้าขึ้นมามอง พี่ของเธอก็หยุดหัวเราะเสียเฉยๆ ทำเอาเธอต้องขมวดคิ้วด้วยความไม่ชอบใจ เพราะนึกว่าพี่เคกำลังนึกแผนแกล้งเธออีก เธอเลยเดินออกไปจากโรงฝึกเสียเพราะไม่อยากโดนแกล้งอีก